สวัสดีครับทุกคนแล้ววันนี้ก็ยังช่อง PPVO กันนั่นเองและวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROV กันนั่นเอง และวันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น ROV กันบ้างเนาะตอนนี้เราก็อยู่ในกิจกรรมครบรอบ 8 ปีของ ROV นะนี่ก็มีกิจกรรม เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำหรืออะไรกิจกรรมกันก่อนเนาะคือผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวมาเก็บนี้ก่อน ก็กิจกรรม ที่หนึ่งเนาะก็จะเป็นกิจกรรม ยังไม่เริ่ม เดี๋ยวไปเริ่มตั้งแต่ล่างๆเลยก็แล้วกัน กิจกรรมที่หนึ่งคือ กิจกรรมที่ยังไม่ไปก็คือกด นี่ อันนี้น่าจะกิจกรรมมาใหม่ เพราะว่าใช่ป่าวะ อ๋อมาตั้งนานแล้วสะสม skin จอมเวท มันจะได้อะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยน่าจะได้ เค้กครบรอบ8ปีแล้วก็โทเค็นเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็กรอบฉายาครบรอบ8ปี ก็จะมาตั้งแต่ระยะเวลาที่ 11 โมงใช่ป่าวะไม่รู้แต่มาวันที่16มาวันที่16เดือน10 2024จนถึง13เดือน11แล้วก็2024เนาะ ต่อไปกิจกรรมนี้ก็จะมาในวันที่9เดือน10 2024แล้วก็27เดือน10 2024อันนี้คือเข้าหมดแล้วนะที่เราบอกมา ก็จะเป็นกิจกรรมอัปเดตแห่งความทรงจำ ภารกิจรับฮีโร่ใหม่นะอันนี้น่าจะมีคนได้ไปแล้วหลายคนเช่นเราก็ได้ไปแล้ว นี่แล้วก็จะเป็นอันนี้แจกฟรีอะไรก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วเขาก็จะแจกเนี่ย เป็นกุหลาบ อะไรกุหลาบมิตรภาพแล้วก็ตราอัญเชิญบัตรเช่า skin legend หรือไม่ก็อะไรสักอย่างนั่นแหละ skin แบบแพงๆเนาะแล้วก็จะเป็น ตราอัญเชิญ skin ระดับ rare น่าจะ rare แหละถ้าอ่านผิดก็ขออภัย ก็ถาวรเนาะ แล้วก็นี้ จะไปวันที่15จะมาตั้งแต่วันที่16เดือน10 2024แล้วจะไปวันที่15เดือน11วันที่10วันที่15เดือน11 2024เหมือนเดิมไต่แรงรับฉายาหลังอัปเดตนี่เราก็เลิกแล้วเลิกเลย เราก็เลือกไปต่อไปย้อนดูความทรงจำ8ปีถ้าใครยังเล่นไม่ถึงอ้าวไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไรถ้ากดเข้าไปมันจะย้อนว่าคุณเล่นไปกี่ตาเติมไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แล้วก็นี้จะเป็น มาต่อจะเป็นเก็บคะแนนรับไอเทมไบ รอนเหรอ ไม่รู้อ่ะไบรอนเหรอ ใบ เก็บคะแนนรับไอเทมไบรอันฟรี ตั้งแต่16วันที่ 16 เดือน 10 2024 ถึง 27 เดือน 10 2024 อันนี้ก็จะไปแล้ว ก็ต้องรีบมา แล้วก็จะไปนี้เก็บหมวกเวทมนต์รับไอเทมฟรี ก็ จะมาตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 10 2024 ก็จะไปวันที่ 28 เดือน 10 2024 โอ้อันนี้ก็จะไปเหมือนกัน ก็จะเป็น ก็ลูกแก้ว อันนี้สามารถเก็บได้ตามถ้าเข้าไปเล่นเนาะ แล้วก็สุขสันต์ครบรอบ 8 ปี อันนี้ก็จะได้ถาวร มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปรู้กันอีกทีต่อไปนี้เปิดโหมดบันเทิงฉลองครบรอบ 8 ปี ก็จะเป็นโหมดเก่าเนาะใช่ปะน่าจะเป็นโหมดเก่าแหละ น่าจะโหมดเก่า แล้วก็อันนี้นะทุกคนเป็นนิทานแห่งความทรงจำปลดล็อกเนื้อเรื่องรับฮีโร่ถาวรฟรีตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 10 2024 จนถึงวันที่ 3 เดือน 11 2024 ในหน้ากิจกรรมก็จะให้เรา login แล้วก็เก็บเนี่ยผลึกอะไรต่างๆนานา เป็นอะไรอะผลึกแห่งความทรงจำ ก็จะเป็นผลึกแห่งความทรงจำของ ROV นั่นเอง เก็บไปเรื่อยๆแล้วมันจะมี4ตัวละครให้เราเลือกก็คือลิเลียนาวีล่าแล้วก็อันนี้ตัวอะไรไม่รู้แล้วก็ไอริเนาะ ต่อไปอันนี้สำคัญมากๆเลยให้พวกเราช่วยกันนะทุกคน จะ มาวันที่ 16 เดือน 10 2024 แล้วก็จะไปวันที่ 13 เดือน 11 2024 นี่ จะเป็นกิจกรรม อะไรนะกิจกรรมอะไรวะเอาไปดูก่อน skin ฟรีชวนเพื่อน อะไรนะ skin ฟรีชวนเพื่อนถอนเหรียญนะกิจกรรมถอนเหรียญนะทุกคนก็ มากดได้นี่ เดี๋ยวกดให้ดู1ครั้งพอ จะไป เข้ากิจกรรมของเรากันแล้ว คือตอนนี้ก็ได้153เหรียญแล้วนะก็ช่วยกันเนาะแต่ว่าเราให้โค้ดไม่ได้อะเราไม่ได้แคปโค้ดไว้ รอนะทุกคนรอเดี๋ยวมันจะดันเหรียญให้ตกลงมา ของรางวัลก็จะมีตามนี้เลยก็จะมี อะไรก็ไม่รู้อ๋อเอฟเฟกต์วิ่งครบรอบ8ปีแล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปครบรอบ8ปีถาวรแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารครบรอบ8ปีถาวรแล้วก็ฮีโร่ ตรานเชฮีโร่แล้วก็ตาอัญเชิญ skin อะไรอะเฮติอะไรสักอย่างแล้วก็ตาอัญเชิญ skin rare แล้วก็ตาอัญเชิญ skin สุด rare นี่ ต่อไป skin ฟรี8ปีแห่งความทรงจำ ก็จะเป็นของน้องวีล่านั่นเองนี่ตอนนี้เราก็เล่นมาจนถึงอันที่7แล้วเดี๋ยวจะไปอันที่7แล้ว แล้วก็นี้ก็จะเป็นตารางกิจกรรมเนาะ โอเคไปเดี๋ยวจะไปเข้าเนื้อเรื่องของเรากันแล้ว นี่ เดี๋ยวให้ดู skin น้องวีล่าก่อน น้องวีล่านี่ skin น้องวีล่าที่จะเข้าเนาะ
อยากได้ยาเสน่ห์
นี่ ที่เข้ามาแล้วแต่ว่า จะแจกฟรียกเซิร์ฟเลยนี่ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่กิจกรรมกันเลยเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่คลิปของเรากันเลย แต่ก่อน แรกนะ ไปดู intro กันก่อน โอเคครับแล้วเราก็ไปดู intro กันเสร็จแล้วใช่ไหมและกิจกรรมของเราวันนี้นั่นก็คือ กิจกรรมของเราเราจะตั้งชื่อ part นี้ว่า part ฮีโร่กงล้อฮีโร่วงล้อนั่นเอง โอเคเดี๋ยวจะพาไปดู ซึ่งเราได้ทำกงล้อวงล้อวงล้อกงล้อนั่นแหละ เราได้ทำไว้ว่าจะให้เนี่ยเลือกจะให้กงล้อเรื่อง ไปเดี๋ยวไปกันเลยวันนี้เราจะไปเล่นโหมด rank นะ วันนี้เราจะได้เล่นตำแหน่งอะไร Let's go let's go เอา what เอาโฆษณา มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เล่นตำแหน่งอะไร Let's go เอ้ามันไม่หมุนอ่ะ ไป อะไรอะ carry เราก็ได้ตำแหน่ง carry เนาะ ต่อไป เราได้ carry ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวหาก่อน carry นี่มาดูกันเราจะได้เล่นตัวละครอะไรของเราที่มี อันนี้คือไม่ใช่ carry ทั้งหมดนะ เป็นตัวละครของเราที่มีเนาะอ่ะไปเลย จะได้เล่นตัวอะไรวันนี้ part ที่หนึ่ง อะไรอะเอาดีๆเอาดี ฮายาเตะ <laughs> เล่นฮายาเตะเล่นฮายาเตะไม่เป็นน่ะ ฮายาเตะหรือฮายาโตะวะ ฮายาเตะถูกแล้ว ฮายาโตะนั่นอยู่ Free Fire ได้เล่นตำแหน่ง carry ได้เล่นฮายาเตะ
ข้าคือผู้แห่งความตาย
ฮายาเตะหรือฮายาโตะอะฮายาเตะเนาะ ฮายาเตะ ฮายาโตะ เฮ้ยฮายาเตะหรือฮายาโตะอะ ฮายาเตะแหละ ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวจะไปเล่นกันเลย ไป คืออย่าด่าแล้วนะเพราะเราจะเล่นตำแหน่ง carry อย่างเดียวเลยเนาะ ฮายาเตะฮายาเตะฮายาเตะเดี๋ยวเฝ้าตำแหน่ง carry ก่อน เราต้องเฝ้าตำแหน่ง carry ไว้ก่อน ฮายาเตะฮายาเตะฮายาเตะไหน นี่
วิถีแห่งนินจา
ตอนนี้เราจะเล่นไฮยาเตะ เอ้าปกติเขาใช้อะไรกันอะ ล้างสถานะอะ โอ้ยขอโทษที ขอโทษที เดี๋ยวต้องหาแบบ เอานี้ไป ก็คือคนเล่นไฮยาเตะอย่าเพิ่งด่าเรานะเพราะเราเล่นไฮยาเตะไม่ค่อยเป็นเด้อ โอเคไปดูในเกมกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าโหลดเกมกันแล้วดูดิฝั่งเรามีไฮยาเตะเราเองแล้วก็ เอาเลนแล้วก็ บัตเตอร์ไฟแล้วก็อันนี้ตัวอะไรวะ ไม่รู้อะเทเหรอเททาอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วก็คลิกซี่ทางมันมีอะไรไม่รู้ที่ขี่ด้วงขี่อะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วก็ ซานิส แล้วก็แวนแล้วก็ นั่นเอรันดอร์แล้วก็สจวตโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยอ้าวไม่ต้องตัดแล้วมาเล่นเลย ไป ไป คือเล่นไฮยาเตะไม่เป็นก็อย่าเพิ่งด่านะ โอเคปะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราเล่นไฮยาเตะไม่เป็น อันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้คือเล่นไม่เป็นจริงๆ เพราะว่าเราอยู่โลกเขียวไง มาเดมาเดเอ้ยเอ้ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
เดี๋ยวเก็บเลือดก่อน
ถูกโจมตี
เรากลับมาดีกว่า โอเคไป ตอนนี้สจวตเดินมายังไง
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
มาเดมาหนีก่อนไม่รอแล้ว อุ้ยชิปละชิปล็อกชิปล็อกชิปล็อกเรากดชิปล็อกค่ะ ทีแรกก็อยากเล่นสจวตนะ จะตายแล้ว แม่ขอโทษนะเพื่อน โอเคไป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 
ไม่อยากจะเชื่อ
แรง
มาเด้มาเด้โอ้โห มันกันกายภาพ
Enemy has been defeated. เก่งที่สุดเลย
เก่งที่สุดเลย
เจ๋งแจ๋ว
เอาแวนดีกว่าเรามาลุมกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อ อุ้ยไม่ได้ถอย มาเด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  อยู่ในป้อมฉันไม่เคยกลัว
ถูกโจมตี
อุ้ย
เราชนะได้นะ
เออเอามันสวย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  สวยงามมากคริกซี่ คือตอนนี้เอรันดอร์มันจะตายแล้วทุกคนแต่เอรันดอร์มันเข้าป้อมก่อนแล้วคือเราไม่สามารถไปได้ เอาลุมสจวตเลยลุม
ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
โอ้ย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  มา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 เอ้ย ขอเก็บเลยได้ไหมเราขอ ชิปและ ไม่มีเลือด เราไปไม่ได้อ่ะ เราขอโทษที
จะเชื่อ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันจะเอาเรา คือเราขอกลับด้วยเราขอกลับด้วย คือตอนนี้ป้อมเราเลือดลดไปครึ่งนึงแล้วน่ะ อุ้ยอย่าทำเพื่อนเรา ไม่เอา เราขอถอยก่อนเราไม่ไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราขอถอยก่อนนะเราขอถอยก่อนแล้วไม่ไหว ตุยทุกคนตุย
ใจระวังพุ่มไม้ด้วย
คือตอนนี้ตุย ไป3แล้ว ขอโทษทีทุกคนที่เราเล่นกากก็เล่นไฮยาเทะไม่เป็น แต่เราก็จะพยายามเล่น
ได้เลย
แต่ยังไงเราก็ต้องชนะเราจะไม่ถอย ไป ไปไป ไปเรื่องเดี๋ยวเราเดี๋ยวนะเคลียร์เลนก่อน คืนนี้เล่นไฮยาเตะไม่เป็นจริงๆนะเนี่ย
Shut down.
เล่นล่างป้อมแตก
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โอ้ยเนี่ยยิงไม่โดนเลย ตีป้อมเราต้องตีป้อมมัน อย่า โอ๊ยโอ๊ยถอยดิถอยดิ ถอยดิครับแม่โอ๊ยแลกแลก แลกแลกแลก แหลกอย่างมาก โอเคคือตอนนี้มาแล้ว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 เราต้องไปกับเพื่อนคิกซี่ คิกซี่แป๊บนึงเดี๋ยวไป มาดิ สวย
มันมาอยู่ตรงนี้
เอามา ทุกคนแหลกอย่างมากเลยอะตอนเนี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองตายหรือยังโอเคโอ้โหได้คิวนึงแล้วคุณดูเด้ ดูเน็ตคุณดูเน็ตเน็ตผมไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้เหมือนแบบจะสูสีนะ แต่ว่าเราได้ประมาณ3ป้อมแล้ว มันได้2ป้อม
ถูกส่งออกไปแล้ว
ใช่ปะมันได้2ป้อมปะ โอ๊ยโอ๊ยถอยไม่ไหว
Ultimate.
โอ๊ยแหลกพี่พี่อย่าเพิ่งแหลก
Shut down.
ทุกคน อุ้ยมันแหลกมันเดินไม่ได้เลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
อะไรอ่ะ หูเนี่ย200เออขอตายก่อน โอเคไปไปเอ้ยไปไปพี่พี่พี่
Dark Slayer has been
อุ้ยมันได้ Dark ว่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันได้ Dark ฝั่งไหน เลนล่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่บนจุดสูงสุด
เอ้ยเอ้ยสจวตมันไปนู่นอ่ะ โอ๊ยหนีหนีหนีเอ้ยหนีหนี
Destroyed.
มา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 อ้าว สู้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  เอาไปเลย
An ally
ไม่เป็นไร
defeated.
สู้เขา เอ้ยป้อมป้อมโดนตี
โจมตี
Your tower. Enemy double kill.
คือตอนนี้เราต้องเคลียร์เลนคนเดียวอ่ะ แล้วคือต้องเคลียร์เลนแบบเครื่องกากๆอะ
ข้อไม่ใช่ความขี้ขลาด
สงสัยไม่ได้ลบเมม ไม่ได้ลบวิดีโอ
เอาไป
เพราะแบบปกติเราถ่ายคลิปใช่ไหมเราก็แบบ ถ่ายคลิปแบบถ่ายคลิปจะลง YouTube อะ คือแบบเราก็ไม่ได้ลบไง
ความรีบร้อนก่อให้เกิด
เออ เพราะไม่ได้ลบเพราะไม่ว่าง โอ้ หูยออกไม่ทัน
Enemy double kill.
เอาเลนเลย อุ้ย ถ้าเอาเลนออกอะ
Has been defeated. Your tower has
โยนเลนดี skin ก็ดีนะ โอ้แล้วชื่ออะไรรู้ปะ ชื่อ กระเพราหมูกรอบ เผานะไม่ใช่เพรา เผา กระเพราหมูกรอบ เออ แต่ตอนเนี้ย
ในของเรา
เพื่อนอะไกล ไม่ มิโตะทำไมนายไม่ไปกะปกป้องบ้าน มันจะให้ดาวชดเชย ลบนะ หากตั้งใจเล่นขณะที่เพื่อนร่วมทีม AFK จะทำให้ได้รับดาวชดเชย เออ ไม่ลดนะทุกคน เกมนี้ดาวไม่ลด คลิกซี่ก็ได้ MVP ไปเนาะ เออ คลิกซี่เก่ง คลิกซี่เก่งมาก มาดูกันเราได้ที่เท่าไหร่ เราได้ที่3คือ2คนที่เขาออก ก็นั่นแหละ ก็ตามเวรกรรม โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา หรือถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก็กดกระดิ่ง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 นะครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย